กราบสวัสดีนะครับผมมาวันนี้มาอยู่กับผมตัวป่วนสายปั่น channel นะครับผมจัดไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยวันนี้มาอยู่กับเจ้าไฮโลไทยครับผมทุน500เนาะมาสิเป็นจังไหนมารอชมเอานะครับผมมา ขอเน้นๆหน่อยแล้วกันนะผมมานี่ทุนน้อยทุนน้อยครับผมมา โชว์เหนือโชว์สเต็ปเทพสักหน่อยครับว่าโบกแรกก็ขอชมไปก่อนนะสิเป็นจังไหนโบกแรกมาหมวยมาขอชมหน่อย2เอียวเซครับผมมาต่ำไปก่อนครับโอ้โหต่ำไหลดีเหลือเกินนะครับผมมา
1 2 4
ดูข้างล่างครับมาบังนี้ครับผมมาดูแล้วครับผมว่าต่ำไหลแน่นอนครับผมมา ขอเน้นๆหน่อยหมวยนะหมวย หมวยว่าไงผมว่าไงครับผมมา รอหมวยครับหมวยเขย่าแล้วครับมารอครับมาปรับ bet เลยแล้วกันนะผมมาทุน500ครับขอสัก bet 100นะครับผมมาขอไหล bet 100เลยแล้วกันนะผมมา ไหลไปเลยครับ3 4 5มา2 3 4 5นี่แหละมาต้องโดนจนได้แหละมาครับผม มารอชมครับสิเป็นจังได จะบวกหรือจะลบหรือจะขาดทุนครับผมมา บางนี้ขอหน่อย ขอหน่อย ขอหน่อยละกันอาหมวยว่าจังไดเอา3 3 3มาแล้วก็3เอี่ยว
1
5โอ้ยโดนดอกเดียวครับผม
3 5
มาดีครับยังมีกำไรมา100นะครับผมมาบวกมาก่อนเบาๆ100ครับผมมา โบกนี้มาโบก ใหญ่ๆเลยแล้วกันนะผมมาโบกนี้มา คิดแล้วคิดดีคิดได้คิดดีครับผมมา จัดไปหมวย ขอหน่อยหมวยเอ้ย ทุนน้อยๆครับทุน500ครับผมหมวยใจดีกับผมหน่อยหมวยมาปรับ bet สักหน่อยแล้วกันนะผมมา จัดไปเลยมาไหลไหลไหลไปเลยมาก็ปรับ bet ไป50ไปที่5262ดีไหมครับผมมา ยัดไปเลยครับผม5262มา ขอหน่อยหมวยโอ้โหไม่ติดคูณ10 62 43ครับโดนเต็มโอ้โห2 3 4ครับโอ้ยบังนี่
2 3 4
บังนี่ 6 6 60โอ้ย1,800โอ้ยกำไรเน้นๆครับผม1,300สวยงามอีหลีครับผมมา กำไรมาแล้ว1,300ครับเป็นจังได สุดจัดบอสุดจัดบอ มีบอมีบอ ไปครับไป ไปดิมาปรับ bet สักหน่อยครับผมมา1,800แบบนี้ครับไหลไปเลย bet ร้อย bet ร้อยมา ไหลเน้นๆไปที่เหมือนเดิมละครับผมมาบังนี่ขอไหลสูงสักหน่อยครับผมมา เน้นๆครับผมมา ขอไหลสูงจักหน่อยมามีคูณ10ด้วยยังไง53คูณ10มาดีครับเป็นยังไงครับผม53คูณ 10โอ้โห
1 3 5
โดนครับผมมาดิครับ1,100โอ้โหกำไรเน้นๆกำไรเน้นๆ ทุน500ครับแตกมา2,100นะครับผมโอ้โหสุดจัดอีหลีครับผมมา ไม่สู้ต่อดีกว่าครับผมกำไรเยอะขนาดนี้ครับผมกำไร1,600เลยนะครับผมโอ้โหสวยงามอีหลีครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอย่าลืมดูครับใต้คอมเมนต์นะครับผมโอเคครับไปก่อนแล้วกันนะครับผมขอบคุณครับ